เห็นภาพเลยหนุ่มกรรชัยโหนกระแส เปรียบเซลล์ขายบ้านเหมือนนักการเมือง เรียกได้ว่าเปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยทีเดียว เมื่อหนุ่มกรรชัยโหนกระแส เปรียบเซลล์ขายบ้านเหมือนนักการเมือง พอเขาได้แล้ว เราต้องไหว้ไม่เห็นเหมือนในตอนแรก รายการโหนกระแสวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัย พิธีกรดำเนินรายการพูดคุยในประเด็นที่ว่าซื้อบ้านในราคา สามจุดสอง ล้านบาท ได้รับส่วนลดเหลือ สองจุดเก้า ล้าน แต่กลับได้สภาพบ้านที่ไม่สมกับราคาที่จ่ายไป ฝาก็พัง ห้องน้ำก็พัง หลังจากที่อยู่ไปได้เพียง ห้า เดือนด้านเจ้าของบ้านเป็นทุกข์ วันใครก็ได้ช่วยเหลือ ทางด้านของทนายความไพศาลเรืองฤทธิ์เผยว่า ในข้อกฎหมายสามารถทำได้ทุกอย่าง เบื้องต้นอยากให้ประเมินความเสียหาย และทำตามมาตรการหรือไม่ แจ้งอบต.ท้องถิ่นเข้าตรวจว่าเหมาะกับการอาศัยหรือไม่ และสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ในส่วนโครงการหากเราประสานงานแล้ว และไม่ทำตามเงื่อนไขที่ตกลง เราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ แต่เบื้องต้นให้เรียกร้องค่าเสียหายที่สคบริษัทก่อน แต่ถ้ายังสรุปไม่ได้สามารถฟ้องเองได้ ทางด้านเซลล์ขายบ้านบอกว่า ให้โทรเข้าคอลเซ็นเตอร์เพื่อแจ้งปัญหา เพราะคนละหน่วยงาน ทั้งนี้คุณหนุ่มกรรชัยได้พูดเปรียบเทียบจากประเด็นดังกล่าวว่า พูดง่ายคือลักษณะนี้ คือก่อนซื้อบ้านเซลล์ไหว้เรา แต่พอเราซื้อบ้านไปแล้ว เราต้องไหว้เซลล์ ลักษณะเหมือนนักการเมืองก่อนเลือกตั้ง เขาไหว้เรา พอเขาได้แล้ว เราต้องไหว้เขา ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ